อธิษฐาน อธิษฐานเป็นระบำชุดหนึ่งที่มาจากบทละครเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งประพันธ์โดยพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ เมื่อปีพุทธศักราช 2497
โดยเนื้อร้องเป็นการกล่าวปลุกใจให้คนไทยมีความรักชาติ สมัครสมานสามัคคี นิยมนำมาเป็นการแสดงชุดเบ็ดเตล็ดสำหรับรำทั่วไปครับ
ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงระบำเบ็ดเตล็ดชุด อธิษฐานได้แล้วค่ะ
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ในชาติ อย่ามีใครคิดร้ายมุ่งทำลายชาติไทยขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใยประเทศชาติให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพกากรอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพกากรองขอไทย รักไทยรวมเป็นมิตร มั่นใจถือไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการยุแยกอย่าทำให้แตกร้าวฉานขอให้ช่วยกันสมานเพื่อไทยทั้งพ้อ ง ร่วมสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ในชาติ อย่ามีใครคิดร้ายมุ่งทำลายชาติไทยขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใยประเทศชาติให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพกาครอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพกาครองขอไทย รักไทยรวมเป็นมิตร มั่นใจถือไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการยุแย่อย่าทำให้แตกร้าวฉานขอให้ช่วยกันสมานเพื่อไทยทั้งปวง ร่วมสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ อธิษฐานเเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ